รอยยิ้มด้วยขอบคุณค่ะอันนี้มาจากใครคะ อ๋อ นึกว่าของที่บ้านไม่ใช่ใช่ไหมคะไม่ใช่ใช่ไหมคะ อันนี้ไปเอาจากในกระเป๋าเราหรือเปล่าคะเนี่ย
มีบ้างเหลือเกิน
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตพิธีกรนะคะในวันนี้นะคะต้อยนะคะศิริพรนะคะต่ายนะคะเป็นบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษนะคะอยู่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ นะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะตั้งใจมากๆเลยนะคะตั้งใจที่จะรำอวยพรนะคะให้กับพี่นะคะที่รักนะคะทั้งสองท่านนะคะและยิ่งว่าเจ้านายนะคะที่รักนะคะมาร่วมในวันนี้ด้วยนะคะ คือ อยากรำชุดนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะคะ เอ๊ะพิธีกรคะพี่เต้ยพูดตั้งนานทำไมเจ้านายไม่เห็นออกมาสักคนเลย
เอาลงไป
ที่ยืนอยู่นานเนี่ยเพราะว่า
พี่
จะ
ผมรอฟังพี่สรุปอยู่สรุปว่าเจ้านายมันไม่มามอบรางวัลสักคนเลยเหรอแค่นี้เหรอพี่
คะ ใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่พี่ต้อยต้องการ
ใช่แล้วค่ะ
เอาแล้วเฮ้ย
สิ่งที่พี่เต้ยต้องการนะคะ
มา
ทำไมถึงไม่ยอมลงจากเวที
ท่านผู้บริหารท่านใดครับจะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับค่ำคืนวันนี้
ถูกต้องแล้วค่ะท่านใดจะเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ
ก็
ก็ แบงค์พันแบงค์ม่วงก็ได้นะคะเขาไม่มีแบงค์เทานะคะ
ท่านศึกษาธิการภาคสมเด็จรุ่งรัตน์
เอา เดี๋ยว พี่ต้อยอย่าเพิ่งฟังก่อน
แบบอย่างที่ดีค่ะ
ผมพูดตั้งแต่หัวค่ำไปเนาะประมาณ2 ชั่วโมงได้แล้วเนาะ
เจ้านาย
ยังไม่ได้สักบาทเลยพี่รับ3 นาทีมาแล้ว
นี่
เอาเลย
ที่ดีมาแล้วค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะโอ้โหท่านนายที่รักทั้งสองท่านเลยนะคะขอบพระคุณ
โอ้ โห เอาพี่เอา
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะนี่นะคะเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างมากๆเลยนะคะอาจารย์สันค่ะ
พอ
ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยเราแล้วก็ขอคนเอาอ๋อ
แต่ว่า เมื่อกี้ค่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ต้อย
ท่านผอ.นุชาออกมานะคะเมื่อกี้ค่ะ
พี่ต้อยเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ได้เก็บก่อนนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรามีงานต่อครับพี่ตรงสายยาวครับพี่เขาเชิญพี่ลำต่อนะเดี๋ยวไปไม่ทันครับพี่นะ
เอาละค่ะ ไม่ได้ค่ะเพราะว่าท่านผอ.นุชายังไม่ได้ออกมา
ผอนุชายังไม่ออกมา
เอาละ
เดี๋ยวผอนุชาแจกเรื่องไปผอใหม่นะผอเก็บประสบการณ์อีกนะมาดูนะ
นั่นแหละ
คอยดู
เดี๋ยวมันจะไหลใช่ไหมคะโอ้โหขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะอันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะแบงค์สีเทาๆนะคะแบงค์สีเทาๆนะคะ
โอ้โหแบงค์พัน ให้อีก 1,000 ผอ. อนุชา
ช่างกล้าเนาะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะ
ช่างกล้าเนาะพี่น้องครับกล้าเนาะ
ผอ.อนุชาถือสโลแกนว่าฉิบหายไม่ว่าจะขายหน้าก็แล้วกันเลย
ถูกต้องค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะพี่ต้อยก็
ครับ
เอาละวะ
ไม่ได้
พอน้องช้างกระเป๋าฉีกแล้ว
ขออนุญาตคืนไมค์ให้กับพิธีกรกัน
ใครจะเกษียณ
ขออนุญาตคืนไมค์ครับ ค่าคืนไมค์ 1,000 บาทครับ
ใครจะเกษียณปีหน้าบอกได้นะครับผม
ได้ค่าคืนไมค์ยัง
ได้แล้ว
อยู่ไหน
ไม่เป็นไร
ต้องแบ่ง